เอ้า ไม่ได้กดหยุดอัดโทษทีเพื่อนนี่ไงถึงแล้ววัดคหบดี โทษที นี่ฮะถึงแล้วขวา เนี่ยเพื่อนๆสุดทางพอดีเลยฮะวัดคหบดี มีโรงเรียนด้วยนะมีโรงเรียนวัดคหบดีด้วยเดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าไปครับถึงแล้ว นี่เพื่อนตรงนี้เขาเขียนว่า จรัญสนิทวงศ์44 แยก 27ฮะอ่ะถึงวัดแล้วเดี๋ยวไปหาที่จอดกัน โอเค เห็นนี่เลยนะเนี่ย <laughs> เสาสะพานพระราม 8เขามีโรงเรียนด้วยนะเพื่อนๆโรงเรียนวัดคหบดี เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเราหาที่จอดรถตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ ไปเดี๋ยวพาเดินดูแบบเรียวๆโอ้ เหมือนฝนจะตกนะเนี่ยแต่ว่า วัดคหบดีมาครั้งแรกครับผม พระอารามหลวง แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดเนาะ มีเด็กด้วย ตรงนี้เป็นที่จอดรถ อ๋อมีสมเด็จพระจารย์โตด้วย อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปตรงไหนกันก่อนดี ได้อ่ะไป ใช่ไปโบสถ์ก่อนก็ได้ นี่พระอุปคุตเนาะสวยๆเลย ไปเดี๋ยวเดินไปด้วยกันเลยเพื่อนๆมาครั้งแรกเหมือนกันครับ เขาบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่ชื่อว่าวัดคหบดีเนี่ยนะเอาแบบตาม <laughs> สไตล์ที่เรารู้เลยนะเขาบอกว่าท่านคหบดีอ่ะเป็นคนให้ที่วัดตรงนี้ สร้างวัดไงให้ทั้งที่ดินทั้ง บ้านด้วยหรือมั้ง ใช่เขาเลยตั้งชื่อว่าเป็นวัดคหบดีเพื่อให้เกียรตินี่ไง เขาสร้างในสมัย น่าจะรัชกาลที่ 3นี่ไงพระยาราชมนตรีบริพักษ์ บริลักษ์ภมรมนตรี นี่ไงผู้สร้างวัดคหบดีในรัชกาลที่ 3นะเพื่อน ประวัติเขาบอกว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับที่ดินและวัดแห่งนี้ พระยา ราชมนตรีบริลักษ์ผู้ภมรมนตรี ว่าราชการคลังมหาสมบัติ น้อมเกล้าถวายสร้างเป็นพระราชกุศลทรงรับไว้เป็นพระอารามหลวงพระราชทานนามว่าวัดคหบดี และ พระราชทาน พระแทรกคำ เป็นพระพุทธรูปประธาน ให้เป็นพระประธานเนี่ยเห็นไหม เมื่อพุทธศักราช 2367 โอ้โห เป็นพระกรุณาธิคุณล้นเกล้าแก่ตระกูลภมรมนตรีเป็นที่สุดป่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละประวัติเดี๋ยวไปดูกัน โอ้สวยนะ โอ้